สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูมานำเสนอจ้า เป็นย่างไก่ บ่ มื้อนี้ปิ้งไก่ล่ะจ้า ปิ้งไก่ ปิ้งปลาจ้า กินกับแจ่วบองเฮา ไว้ตำบักหุ่งมามีเฮ็ดจื้นเนาะ
จ้า
ก็จะไปเด็ดบักหุ่งเด็ดหยังมาตำเนาะ มีเฮ็ด เอ้า คือมาขันให้ถึงเวลาแท้ไก่ตัวนี้แหม
อันใดสุกก็คีบไปนำเรื่อยๆ จ้า
จ้า โอ้ ปลาก็ได้ปลามีเฮ็ด
ปลาซื้อมาจ้า
น้องอื่นให้กินมื้อแต่มี
แม่น ได้ปลาสามตัว สองตัวนึงกินไปแล้ว
หน่วยอีสานมันบ้านจะนี่เลย บุกฝนไปซื้อเลย โครงไก่ มื้อนี้กินอันแต่ตำบักยมบ่อยู่ท้องเนาะแม่
จ้า คือจะกินอันทั้งอากาศหนาวๆ เนาะ
จ้า ต้องกินย่างไก่เลยวะ ไปซื้อคือไก่มาย่างจ้า กับตำบักหุ่ง แต่ว่าตำบักหุ่งตำยากจักหน่อยเนาะแม่เฮ็ด
จ้า
มันจืดจ้า หาของหาตำบักหุ่งหาหยังยาก เฮาก็เลยเป็นปิ้งย่างไก่ซื่อๆ เนาะแม่ บอกขั้นตอนการหมักนะแม่ มีหยังแน่นี่
แม่บ่ได้ใส่หยังหลายจ้า นี่ใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล แล้วก็พริกไทยจ้า
แม่ยังบ่สุกแม่นั่น เอามาก่อน
อันไหน อันนี้บ่ อุ๊ย แม่น ตาซื้อ เอาไปกินไปเรื่อยๆ เนาะ
จ้า ค่อยย่างไป กินไปเรื่อยๆ จะว่าไปกินจ้า แล้วต้องควักมีไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวได้กินเบิด
สิสุกแล้วจ้า
มีปิ้งปลา มีปิ้งไก่มามื้อนี้
แม่น
แต่ว่าแซ่บ
กินกันเลยเนาะ จังมาขีบเรื่อยๆ
จ้า เมนูอีสานบ้านๆ เฮา
สิสุก
จ้า ฟังหวัดดีไปก่อนล่ะ หวัดดีจ้า โอ้ย แจ่วบองมันก็อยู่สภาพนี้มาเฮ็ด มันพลิกขึ้นบ่ว่างใด โอ้ย บ่ได้เอาเขาแล้วมาเฮ็ด มันบ่เป็นหยังจ้า นี่กระป๊อกอยู่ พุ่นน่ะ <laughs> น้องเนยก็ว่าอยู่คือมาตั้งอยู่นี่ ว่ามันตาฝาดบ่ คือว่าลืมเมียนบ่ จ้า
ขายจ้า ครั้งนี้จะมาซื้อทาน จะก็ซื้อนำแหม
ป๊อกละ 10 เนาะ พอกินอยู่ ถ้าจะเอาไปก็ไปกินกันเลยเนาะ แม่เฮ็ดเฮาไปกินกันเลยจ้า แซ่บๆ มาอย่าง
ซ้ำนี่ก่อนจ้า
คันดีแท้ จ้า ไปกินกันเลยเนาะแม่เฮ็ด
จ้า
จุ่มเหนียวไว้จะยังบ่สุก
สวัสดีจ้า โอ้ย ทรงผมผู้สาวไหม
นี่ผู้สาวมากินน้ำใจน้ำแรง
นี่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  ฮ้อนฮ้อนเลยลุง เอ้ย ปังคุยโซ่คุยแก้วเด้อนี่ เอาทางไหนวะ แก้วมาหาของปังบ่
นี่เขาไม่ติดเดียวแม่
เป็นมึงอยู่ในเฮียนเด้
โอ้ ได้ออกมานำปยาจ้ะ จกให้กันเอา เออ มันนี่คือคล้ายคำแต่ว่าแม่ มันบ่คำหรอกจ้ะ แม่น อันปกติกะสิยังบ่คำนี้เนาะ มีฝนมันตก แต่ว่ามีแดดเลย
แก้วให้น้องฟางคุยเด้ น้องฟางลงคุยแกนี่ นี่เด้ อีแดงให้อยู่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนว่าซั่น ปิ้งไก่
ไก่ย่างหอมๆ เลยมี นัว จ้ำแจ่วเบ๊ะ
ๆ เออ หยิบเอาเลย มันฮ้อนอยู่ มัน
น่าจะ
ย่างพอดีเนาะ รสชาติมันเลย
กินข้าวแลงกันจ้ะ มื้อนี้แซ่บๆ นำกัน
มาเด้อจ้า กินเมี่ยงแล้ว จะได้กินข้าว
แซ่บ ก็เลยนัว แม่ปลาก็เปิดไปเลยนะ
เดี๋ยวแม่กินอยู่ แซ่บไก่ เดี๋ยวก็ลวก
โอ้ รอด รอด ไก่ย่างเกลือจ้ะนี่ ฮ้อนดิแม่
ปลาย่างเกลือ
ปลาย่างเกลือจ้ะ
หัวมันกับมัน
ตัวบีลูกเลยแม่
บอกว่ามันบ่สุก
อยู่ตกใจเบิด
สุกบ่ล่ะเนย ไว้หัวหมาสุกบ่เนาะ
เพิ่นก็บ่กินมาไว้ก่อน บ่มั่นใจ
แม่บ่เห็นหุง โอ้ สุกอยู่เฮ้ย ว่ามันแดง แม่กินให้เบิ่งเลย ย่างไฟอ่อนปานนี้เนาะ
สุกอีหลีจ้ะ
แม่ว่ามันสีแดงบ่แม่น
ที่เบิ่งหลายคือแม่งเลยจ้ะ ก้าง ก้างหลาย
ฟังสุกบ่เนี่ย
ก็
สุกอยู่ สุกอยู่
บรรยากาศยามแลงจากไกลกันไป
เอาออก สุกอยู่ เอาบ่ จำบ่ลูก ยังบ่ลูก
ยัง ไม่รู้ว่าอยากจะมาอ้วนเนาะมีเนาะ ย่างวะ
ปลา เนื้อปลา หวานดี
หอมเนาะ โอ้ หลายไปเลยจ้ะ ข้ากิน
กินไก่ก็ลืมปลา กินปลาก็กินลืมไก่ แซ่บอยู่นะ
แซ่บอีหลี
นะ ปลา
มันหอม
ปลาเลย
คุณน่ะ จำคำหนึ่งกลางอีกสามชิ้นหมดจ้ะ จำเจียวไปแล้ว
กินมันบ่ขมแฮง
แม่เขานะแม่ กินแล้วแซ่บอิ่มข้าวแลงมาแล้วจ้ะนี่
นั่น
มากินแลงอีกมามี
เฮ้ย กินแล้วเหรอจ้ะนี่
โอ้ พิษมากินดึกอีกว่าเข้าแม่ดึกไหม
ว้าว กินมันก่อน โอ้ หนัง
มันไก่ละแซ่บมีด
แซ่บทุกอย่างเลย หวานจำเจียว
<laughs> จำเจียวตำ แล้วรักแบบบ่
อืม
ปลาที่พวกนี้ใครวะมี
น้ำมันไม่ค่อยมีไข่หรือปลา ปลาเลี้ยงนี่อยู่
มันก็ไม่บอกใครปลาอยู่นะแต่ก็ละปลา
ปลาเลี้ยงนี่อยู่
ไม่จะเอาหมกขายอยู่จ้ะ ว่าไปยังจะมาขายแบบเป็นไข่เลยนะมีแต่ก็เคยเห็นได้ไหมไข่ปลา
น้ำปลาธรรมชาติไข่ลูกนะ
อืม คุณนี้จิ้มไปเนี่ยปลา มันจะกลาง ระวังนะฟัง ไก่รู้แต่ว่าเพี้ยกินไก่อีเดียวมันจะ กล้างไร คนไหน จำเลย
กินคอมัน
กันอ่ะ
ยังอีกอยู่
ชอบ ฝนตกแม่กินอย่างเดียวบัดเฮาสิแบบ สิอิ่มสิแล้วฝนซะตกมามีด
เป็นอย่างคือเอา ลิ้น
คุณคือเสนอไปขายของได้เยอะมามีดน่ะ มันตกลงเปียกกัน ว่าได้ยังมาขึ้นบ่ตกมามีด
เป็นหวัดเนาะ
เพราะว่ามันเป็นหวัดจ้ะก็เลยบ่อยากพักมันเลย เลยพักเลยเนาะ พายุเข้าได้แบบจัง
เพราะว่าอีกหลายมื้ออยู่เด้ มื้ออื่นอีกเบิดมื้อจ้า ถ้าเบิ่งวันศุกร์อีก
วันศุกร์เราก็ไปขายเนาะ เอาทุกรอด
แม่คั่นไว้หลายจ้า แม่ใส่ตู้ไว้
จ้า มันเอาไปเสียงานแล้วมีแล้ว
แม่น
เที่ยวก็มักสมเลยจะทำเลย
กินตำบักหุ่งแล้วกินต่อให้มันหิวปานใด แต่แซ่บเนาะ
มาขอน้ำมาหน่อยไปด้วย
เอ้ามันพักกับของกัน
บ่หลายห้องน้ำบ่หลาย
กินเบิดก่อนลูก กินเบิดก่อนยังจบ
มื้อนี้ทางสะดวกแน่ กินแต่ไก่แล้วจ้ะมื้อนี้น้องเนย
ยังไม่ได้หยิบอีกอยู่
กินปลาหลายบ่ได้จ้า บางเทื่อก็ก้างคาคอนำเฮ็ดได้แต่บางช่วง
คุยแจ่วโชว์ดู
เฮ้ย จังหวัดแจ่ว
กินไก่โชว์ดู
กันเป็นไง
กินไก่โชว์ดู
ก็ไก่
ตั้งหยิบถืกบ่ น่ะ
มือเบิด
ไก่มีแต่กระดูก กินปลาโชว์ดู โอ้ย ลองฟัง
กินบ่ทันบ่ฟัง
ใส่ปลาเด้
มือแล้ว เพื่อนนี่
ใส่ปลาเด้
ระวังคือไก่
ใส่ปลาเด้
มานะ ก็จะมาหลายแท้
หยัง
ก้าง น้องเนยย่างมันก้างคาคอจะออกยากอันนี้
แม่สิลุกไปเบิ่งปิ้งไก่ได้บัด
แล้วมายุ่งกันยังรอกันเนาะ เบิดพอดีแม่ ยังให้ปิ้งอยู่หรอวะ
สุกกินไปนำเรื่อยๆ จ้า
เจ้าตั้งแต่มื้อ
เพราะว่ามันหนาว ผิงไฟ
จ้า
ตั้งจำเขาเลย เฮ็ดจังซี่เลย กางมันออก
คุณน่ะ ควักออกเลย ฮ้อนหลาย
อายมัน อายความฮ้อน มันมีก้าง
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์กันละจ้า เจอกันจ้า
จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า